สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์ หนึ่งหกแปด Channel นะครับ ช่อง YouTube ที่รีวิวสินค้าเยอะมากนะครับ มาวันนี้นะครับเราอยู่กับรุ่นรวยเลื่อนบารมีนะครับ เป็นเลทขนาด สี่ บาทนะครับ วันนี้ผมก็มีเปิดอันนี้สี่ลุ้นนะครับ ตอนนี้เขาขายลุ้นละ สองพัน แต่ถ้าผมเปิดแล้วผมขายถูกกว่าลุ้นแน่นอนครับ แล้วก็ชุดกรรมการหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะอันนี้จะเป็นรายการจองนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่ชุดกรรมการก่อนนะ ที่เป็นชุดกรรมการนะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่ทั้งใบเลยนะ งานดีครับ แพงมาก อ่ะ ออกวัดราคาแค่หกเก้าเก้าหรือห้าเก้าเก้าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ชุดกรรมการน่าจะสองพันห้านะครับ โอ้โห โอ้โห ปิ้นหมดเลยครับแป๊บนึง อ๋อ อ่ะ เปิดมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอ๊ะ ทำไมเขาคว่ำไว้ อ๋อ เขาคว่ำไว้ถูกแล้วครับ เขาเอาคว่ำไว้อย่างนี้ โอเค ดูทีละรายการนะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปนะ อันนี้เป็นหัวเลดอัปปาก้านะครับ ยาแดง ยาแดงซุ้มเขียวขอบน้ำเงินนะครับ หน้ากากชุบทองคำนะ อันนี้เป็นหน้ากากชุบทองคำนะครับ ดูด้านหลังนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะตอกกรรมการด้านนี้นะครับ เนี่ย รวยเลื่อนบารมีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ เลขโค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เลขโค้ดอยู่มุมนี้นะ น่าจะ สามหกหนึ่งนะครับ รายการนี้นะครับ เป็นหัวเลทตรงนะครับทุกคน อ่า ต่อไป รายการนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากชุบทองนะครับ อ่า ด้านหลังเหมือนกันเลยนะ ยังอยู่ในซีนนะครับ ขออภัยด้วยครับ รายการนี้เลข อ่า แปดแปดหกนะครับ นี่ดูความสวยของเลทนะ ดูดิครับ งานลงยาแบบว่าเลี่ยมทองขึ้นจัดเลยนะ โอเค ต่อไปเป็นเลทนะครับ เลทรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้ายาแดงหน้ากากชุบทองคำนะครับ เป็นรายการจองชุดกรรมการเหล็กนะ นี่ด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เลขโค้ดอยู่ที่เดิมนะ ตรงนี้ตอกกรรมการนะครับ อ่า ลักษณะสายนะนี่ อ่า เนื้ออัลปาก้าของที่นี่นะครับ จะเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบเงินด้านนะครับ ทุกท่านจำไว้นะ เนื้ออัลปาก้าชุบเงินด้านนะครับ นี่นะครับชุดกรรมการนะ โอ้แค่นี้ก็กินขาดแล้วครับทุกคน มา เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกนะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นรายการลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ สี่ลุ้น อ่า อันนี้เป็นหน้าตากล่องนะครับ กล่องสีแดงยาวๆนะ เดี๋ยวดูพร้อมกันนะ อ่า อะไรเนี่ย ด้านข้างกล่องเขียนว่า หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ เลทรุ่นรวยเลื่อนบารมีนะ ผมว่าแพ็กเกจจิ้งเขาก็ทำมาไม่เหมือนใครนะครับ ชุดกรรมการเป็นกล่องกำมะหยี่ด้วย มาดูที่รายการแรกครับ รายการแรกเราเป็น เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้า ลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาขอบน้ำเงิน มา เรามาลุ้นกันว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเนื้อเงินดูตรงไหนนะ ขออนุญาตแกะนะครับ แต่ว่าผม ผมจะไม่แกะจากซีนนะ เดี๋ยวไว้ขายนะครับ ตอนนี้รุ่นละสองพันนะ แต่เลทโคตรสวยจริงครับ อืมอันนี้รายการรุ่นแรกของเรานะครับ เป็นเนื้อปากก้าลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาฟ้า ลงยาฟ้า <coughs> ซุ้มแดง ขอบน้ำเงินนะครับ ตรงกลางน้ำเงินนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่เหมือนกันเลยฮะ อ่า รายการลุ้นเนื้อนะครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะ โค้ดอยู่บนเลทนะครับ อ่า ถ้าเป็นพอพานอย่างนี้นะครับ จะเป็นเนื้อปากก้านะครับ เลขโค้ดหนึ่งสองเก้าหกนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยจัดครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ รายการที่สองนะ เส้นที่สองนะครับ ผมเปิดแค่สี่ลุ้นนะ ผมเอาให้ลูกค้าผมหมดแล้วนะ เหลือแค่นี้ เดี๋ยวผมเอามาทำคลิปนะครับ มารายการที่สองครับ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวมันไม่ลุ้น อ่ะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะผมเอาอันนี้ปิดไว้ เดี๋ยวไม่ลุ้นก่อน รายการที่สองนะครับ เป็น เนื้อ เนื้ออาบาก้าหน้ากากชุบทองนะครับ เหมือนชุดกรรมการผมเป๊ะเลยนะ เป็นเนื้ออาบาก้าหน้ากากชุบทองนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ สายนะ เป็นเนื้ออาบาก้าชุบเงินด้านนะครับ รายการนี้เป็นไม่น่าใช่เนื้อเงินนะครับ เพราะว่า เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ นี่ฮะ สวยๆครับ สวยเกิน อ่ะ เก็บไปก่อนนะ อ่ะ ต่อไปครับ รุ่นที่สี่ เออ รุ่นที่สามครับทุกคน มา รายการที่สามเป็น มันจะเห็นสีแล้วนะ อันที่สีดำใช่ไหมนะ ใช่ไหม สีดำเนาะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า ยา อ่า ลงยาแดงสีดำนะครับ สวยจัดเลย สวยจริงนะทุกคนดูดิ ดูดิ ดูเขา ดูเขาเก็บงานเลยทุกคน อื้อหือ อ่ะ อีกแล้ว มา เรามาดู ว่าเลขโค้ดอะไรนะครับ โอ้โห เลขห้าสิบอ่ะทุกคน เอาเรื่องอ่ะครับ แบบนี้ผมปล่อยได้ประมาณ สองพันสอง สองพันสาม เลยนะ ถ้าใครสนใจทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเปิดครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบนะ ผมบอกเลยว่าทุกเส้นเกินพันห้าแน่นอนครับ โอ้ ได้ไม่ซ้ำสีเลย มา อันนี้เป็นลุ้นสุดท้ายนะครับ ก่อนจะไปเปิดดูรายการจองนะ รายการนี้เป็นขาวจั๊วเลยครับ อ่า อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ลงยานะครับ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ลงยานะครับ ราคาจะไม่แพงนะ ไม่แพงเท่าไหร่งานลงยาจะแรงกว่านะ ดูเลขโค้ดครับ เลขโค้ดสองหกเจ็ดนะครับ เป็นไม่ใช่เนื้อเงินนะ เนื้อเงินยังไม่แตก โอเค ขออนุญาตวางไว้ข้างนอกก่อนนะ มาครับ ต่อไปเป็นรายการจองครับทุกคน เป็นรายการจองนะ นี่ และเป็น เป็นรายการที่ห้ากับที่หกนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ารายการที่เท่าไหร่ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้ราคาจองออกวัดอยู่ที่ห้าพัน เอ้ย ไม่ใช่ เป็น เอ่อ เนื้ออัลปาก้าจองพันห้านะครับ รายการจองแรงนะครับ เส้นนี้ก็สองพันกว่าบาท ถ้าละ ถ้ายาแดงก็ขายอยู่สามพันห้านะตอนนี้ อ่ะ มาดูนะครับ รายการจอง อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้า ขอบน้ำเงินนะครับ ซุ้มแดงหน้ากากชุบทองคำแท้นะ ชุบน้ำชุบทองคำนะ รายการนี้ นี่ครับ รายละเอียดนะ อันนี้รายการจองนะครับ รายการจองไม่มีเลขโค้ดตรงนี้นะครับ เลขโค้ดจะอยู่ด้านหลังเลสนะ ในชุดกรรมการนะครับ อ่า อันนี้นะ ด้านซ้าย อันนี้รายการจองก่อนนะครับ จะเขียนว่าตอกพอพานนะครับ โค้ดอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ได้อยู่ด้านบนนะ หลวงพัดวัดห้วยด้วนเลขโค้ดสองหลักครับ เลขโค้ดแปดสิบห้านะครับ โอเค รายการจองกับรายการลุ้นราคาต่างกันนะทุกคน
น่าจะเป็นหกเจ็ดแปด มันเป็นเจ็ดแปด
ก็เรียกเรียงสลับก็ได้นะ นี่นะครับ รายการจองแบบนี้แพงนะครับ เลขโค้ดสองหลักด้วย ไป เดี๋ยวดูอีกเส้นหนึ่งครับ เบาๆดินี่เป็นยาแดงหน้ากากชุบทองคำนะ อันนี้หน้าตาเหมือนเลสเลื่อนหลวงพ่อรวยเลยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะ อ่า อันนี้เส้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ อ่ารายการจองยาแดงนะครับ หน้ากากชุบทองคำนะ เป็นลงยาสามสีนะครับ แดงน้ำเงินเขียวนะครับ เนี่ย ลงยาแดงซุ้มเขียวขอบน้ำเงินนะครับ หน้ากากชุบทองคำนะ มาเรามาดูเลขโค้ดดีกว่า อ่าต่อพอพานที่เดิมนะครับ รายการจองนะทุกคน เดือน เลขโค้ด โอ้โห เกือบเลขตองครับ แปดแปดห้าครับ นึกว่าจะเป็นแปดแปดแปดไปแล้ว <laughs> อ่า โอเคครับ อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะแจ้งราคาให้ทราบนะ อ่า เส้นนี้นะครับ ยาดำ อ่า มันมีเลขโค้ดสองหลักอยู่เส้นหนึ่งนะ อันนี้เลขห้าสิบนะครับ ยาดำเลขห้าสิบนะอัปปาก้านี่นะครับ สองพันสองร้อยบาทนะครับ ส่วนยาน้ำเงิน หนึ่งพันแปดร้อยบาท ราคาปัจจุบันวันนี้เลยนะ อันนี้สำหรับ อันนี้เป็นเนื้อลุ้นนะครับ ฟังลูกค้าฟังดีๆนะครับ อ่า เนื้ออัปปาก้าหน้ากาก ชุบทองนะครับ อันนี้ไม่แพงนะครับ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งให้แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ อ่า ธรรมดานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขายตาม ราคาตอนนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ ห้า กยหกสี่นะครับ วันที่ผมลงคลิปอัดคลิปนี้นะครับ ราคาตอนนี้นะ ส่วน รายการจองนะครับ รายการจองยาแดงตอนนี้แรงมากนะครับ เนี่ย รายการจองยาแดงนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยบาทนะครับ ส่วนยาน้ำเงิน <coughs> ยาน้ำเงินเลขสองหลักนะครับ ผมขาย สองพันแปดร้อย เหมือนกันนะครับ สองเส้นนี้นะ เพราะว่าเนื้อเงินเขาไป เจ็ดพัน แล้วนะ ราคานี้ก็ผมก็ถือว่าปกตินะครับ อ่า แล้วก็ ชุดกรรมการนะครับ ใครจะแยกจะยกก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่มีกล่องแยกให้นะ นี่ครับ ชุดกรรมการนะครับ ถ้าใครจะแยกนะครับ แจ้งผมได้นะ ชุดกรรมการก็ราคาพอกับยาแดงนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นงานเดียวกันนะครับ แค่ ตอกชุดกรรมการเฉยๆนะ นี่ครับ นี่นะ นี่สองพันแปดนะครับ หัวเลทเนี่ยผมไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวว่า ผมเอา หัวยาแดงนี่พันห้าแล้วกันนะครับ ยาขาวหน้ากากทองคำพันเดียวพอนะ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบกันไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะ ชุดรุ่นนี้ก็จองกันมานานเหมือนกันนะ นานๆผมลงคลิปทีนะครับ เพราะว่าพระที่ผมจองเป็นรุ่นหลักๆหมดแล้วนะครับ ไม่ได้จองรุ่นย่อยๆมาทำคลิปแล้วนะ โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ทาง Facebook หรือว่า Line ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ